คงไม่มีสิ่งใดเป็นตัวแทนของเกาะสุลาเวสีได้ดีไปกว่าอัตลักษณ์อันโดดเด่นของชาวโตราจา ชนเผ่าโบราณผู้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในหุบเขาห่างไกลที่ปัจจุบันได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของการท่องเที่ยวอินโดนีเซีย อัตลักษณ์อันโดดเด่นที่ว่านี้สะท้อนชัดเจนอยู่ในวิถีชีวิตและพิธีกรรมดั้งเดิมที่สืบทอดกันมานับพันปี แต่การเดินทางไปสู่ดินแดนของชนเผ่าโบราณที่ครั้งหนึ่งเปรียบเสมือนเมืองลับแลแห่งนี้อาจไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับใครหลายคน เขตตนาโตราจาหรือดินแดนแห่งโตราจาเป็นดินแดนที่ไม่มีชาวอินโดนีเซียคนไหนไม่รู้จัก ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงลึกเข้าไปในเกาะสุลาเวสีโอบล้อมด้วยภูเขาน้อยใหญ่ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องใช้เวลาราว แปดถึงเก้า ชั่วโมงในการเดินทางด้วยรถยนต์จากมากาซาเมืองเอกของจังหวัดสุลาเวสีใต้ และสิ่งแรกที่บอกว่าเราเดินทางมาถึงอดีตดินแดนลึกลับแห่งนี้ก็คือหลังคาของตงโกนันบ้านรูปทรงแปลกตาที่ดูคล้ายกับเรือ ปัจจุบันชาวโตราจามีประชากรราวหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน และราวครึ่งหนึ่งยังคงอาศัยอยู่ที่นี่ พวกเขานับถือศาสนาหลากหลายทั้งคริสต์ อิสลาม และการบูชาดวงวิญญาณ แต่ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดสิ่งหนึ่งที่ชาวโตราจายังคงสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันคือการจัดพิธีศพที่ได้ชื่อว่ามีรายละเอียดและความซับซ้อนมากที่สุดในโลก เกเตเกสุคือหมู่บ้านที่เป็นจุดหมายของเราเพราะที่นี่ถือเป็นหมู่บ้านโตราจาอายุกว่า สี่ร้อย ปีซึ่งถือว่าเก่าแก่ที่สุด และเป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยว เราเดินทางมาในช่วงเวลาที่กำลังมีการเตรียมพิธีศพให้กับแม่ใหญ่บนตงหัวหน้าหมู่บ้านผู้ล่วงลับ
Jadi kalau acara ini adalah ritual pemakaman secara adat Toraja.
Ya, adat Toraja.
Ya, jadi ritual pemakaman adat Toraja. Kan kirim karangan bunga,
ปะลายุก หัวหน้าหมู่บ้านวัย
tanda duka cita. Nah, kami juga
หกสิบเก้า ปี
di dalam partisipasi ini, inilah.
บอกว่าการจัดงานให้กับแม่ใหญ่บนตงครั้งนี้ใช้เวลาเตรียมงานราวสามเดือนโดยระดับของการจัดงานขึ้นอยู่กับสถานะของผู้ตาย
Jadi kami memerlukan uh, relatif ya. Jadi seorang Toraja yang dimakamkan hmm. itu memerlukan persiapan lama atau tidak, tergantung dari bentuk acaranya.
ในสังคมของชาวโตราจา พิธีศพถือเป็นพิธีที่มีรายละเอียด มีความซับซ้อนและค่าใช้จ่ายมากที่สุด ยิ่งเป็นคนที่มีสถานะทางสังคมสูง ระดับของงานก็ยิ่งใหญ่ขึ้น และมักมีแขกเข้าร่วมหลายพันคน ด้วยเหตุนี้พิธีศพจึงอาจจัดขึ้นหลังเจ้าของงานเสียชีวิตไปแล้วหลายสัปดาห์ หลายเดือน หรืออาจจะหลายปี เพื่อให้เวลาสมาชิกในครอบครัวได้หาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงาน ที่หมู่บ้านเกเตเกสุขณะนี้ชาวบ้านกำลังช่วยกันก่อสร้างปะปังงานัน อาคารหลักของลานพิธีที่จะใช้เป็นสถานที่เสิร์ฟอาหารให้กับแขกที่มาร่วมงาน
Jadi kita melihat kira-kira berapa jumlah volume manusia yang akan datang, maka kita persiapkan. Adalah pemangku adat
ป้าลายุกเล่าว่างานทั้งหมดที่เกิดขึ้น
wajib bagi seluruh warga kampung.
ระหว่างการเตรียมพิธีศพจะมีชาวบ้านมาลงแรงร่วมด้วยช่วยกัน ทั้งการจัดหาไม้ไผ่ ซึ่งถือเป็นทรัพยากรสำคัญในการสร้างอาคารต่างๆ รวมถึงพลับพลารับรองแขกที่เรียกว่าลันตัง ความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สะท้อนอยู่ในรูปแบบการใช้ชีวิต ที่ในหนึ่งหมู่บ้านของชาวโตราจา ชาวบ้านจะอยู่ร่วมกันแบบครอบครัวขยาย โดยมีตงโกนัน บ้านที่มีสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม ที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นที่อาศัย ตัวบ้านสร้างจากไม้ที่มีความแข็งแรง ส่วนของหลังคาที่มีรูปร่างคล้ายเรือโบราณ สร้างจากไม้ไผ่เรียงเป็นชั้น ประดับด้วยไม้แกะสลัก สีดำ เหลือง และแดงที่ผนังด้านนอก ที่นี่ยังใช้เป็นที่ตั้งศพระหว่างรอจัดพิธีอีกด้วย ปะลายุกบอกว่าชาวโตราจาที่หมู่บ้านนี้ไม่เคยเปลี่ยนวิธีการจัดพิธีศพเลย และยังคงไว้ซึ่งขั้นตอนและกระบวนการดั้งเดิมทุกประการ สำหรับชาวโตราจาในช่วงชีวิตหนึ่ง พวกเขาอาจทำงานอย่างหนักเพื่อสั่งสมความมั่งคั่ง เป้าหมายสำคัญไม่ใช่การแสวงหาชีวิตที่สุขสบาย แต่เป็นการเก็บเงินเพื่อใช้จัดพิธีศพเมื่อถึงเวลาที่ต้องจากโลกนี้ไป พิธีนี้จึงถือเป็นการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต และสมาชิกทุกคนในครอบครัวจะมารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้า เพื่อส่งผู้ล่วงลับไปสู่ดินแดนแห่งดวงวิญญาณ
Jadi begini,
Kalau hmm,
pada saat baru meninggal,
iya,
itu betul-betul kita merasakan sesuatu kehilangan.
hmm,
Menangis, meraung-raung.
oh,
Tetapi di dalam persiapan pemakaman ini, kesedihan ini kita rubah dengan dorongan. Sehingga ada rasa kebanggaan bahwa kami sudah bisa memakamkan orang tua kami,
dengan layak.
saudara kami dengan layak.
Pemangku adat kami dengan benar.
Hmm.
Sehingga itulah yang mendorong sehingga rasa kesedihan itu sudah hilang.
Hilang. Makanya saatnya untuk bergembira.
Ya, saatnya jangan kita
Hmm.
kema-
Terus menerus
dalam hal kemat- sudah mengalami kematian baru
kehilangan.
larut dengan kesedihan. Kapan kita bangkit?
Oh.
อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญในพิธีศพของชาวโตราจา ก็คือการล้มควาย ยิ่งผู้เสียชีวิตเป็นผู้มีสถานะสูงทางสังคม ก็ยิ่งต้องใช้ควายเยอะขึ้น ชาวโตราจาเชื่อว่าควายเหล่านี้คือพาหนะที่จะนำพาผู้ล่วงลับไปสู่ดินแดนหลังความตาย ยิ่งใช้ควายมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งไปถึงเร็วมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งการจัดพิธีศพของผู้มีสถานะสูงทางสังคม โดยปกติอาจต้องใช้ควายอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ตัว หลังพิธีล้มควายจะมีการแจกจ่ายเนื้อให้กับผู้ร่วมงาน จากนั้นจะมีการนำกะโหลกและเขาควายไปแขวนเรียงกันหน้าตงโกนัน จำนวนของเขาควายนี้เองที่เป็นตัวบ่งชี้สถานะทางสังคมของผู้ล่วงลับ ไม่ไกลจากหมู่บ้านเกเตเกสุ มีการเตรียมงานสำหรับพิธีศพให้กับบุคคลสำคัญอีกผู้หนึ่ง และด้วยสถานะทางสังคมของผู้ล่วงลับที่เป็นผู้ที่ได้รับความเคารพจากคนในหมู่บ้านอย่างมาก เนื่องจากสืบเชื้อสายมาจากชาวโตราจาชั้นสูง ทำให้พิธีศพที่นี่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกระดับ ขนาดของลันตังที่สร้างขึ้นโอบล้อมลานพิธี บ่งบอกถึงความสำคัญของผู้ล่วงลับท่านนี้ได้อย่างชัดเจน
Tidak semua orang boleh masuk. Memang.
Ini nih batu ini simbol kebesaran dan persatuan di dalam kampung ini.
มาเรียกับอารุง ซึ่งเป็นลูกสาวและลูกสะใภ้ของผู้ล่วงลับ
Jadi ya tidak semua orang dibawa di.
อธิบาย ให้เราฟังว่า มารดาของเธอมีสถานะเป็นปวงของหมู่บ้าน ซึ่งถือเป็นตำแหน่งสูงสุด จึงต้องจัดพิธีศพให้ยิ่งใหญ่สมเกียรติ ลานพิธีที่ประกอบด้วยปาปางานันและลันตังที่เราเห็นอยู่นี้ ใช้เวลาเตรียมงานและก่อสร้างราวเจ็ดเดือน แต่ทั้งคู่บอกเราว่าจะพร้อมจัดพิธีศพจริงๆได้ ต้องใช้เวลาราวหนึ่งปีเศษ และใช้ควายอย่างน้อย สี่สิบแปด ตัวครอบครัวของแม่ใหญ่ปวงให้เกียรติเราด้วยการพาขึ้นไปยังตงโกนัน ที่ซึ่งร่างของแม่ใหญ่ปวงนอนอย่างสงบ ในโรงไม้ที่แกะสลักอย่างประณีตบรรจง พร้อมเครื่องหอมที่ส่งกลิ่นอบอวลทั่วทั้งห้อง ชาวโตราจามีความเชื่อว่าความตายนั้นไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป หลังสิ้นลม ผู้ล่วงลับถือว่าอยู่ในสภาวะป่วยหรือนอนหลับจนกว่าพิธีศพจะเสร็จสิ้น นั่นจึงถือเป็นความตายอย่างแท้จริง และผู้ล่วงลับก็จะเดินทางต่อไปยังดินแดนแห่งดวงวิญญาณ หรือชีวิตหลังความตาย เราเดินทางย้อนกลับไปที่หมู่บ้านเกเตเกสุ เพื่อไปยังอีกสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง เบื้องหลังตงโกนันที่ตั้งตระหง่านเรียงรายอยู่นี้ คือเส้นทางสู่สุสานหินอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีของชาวโตราจา เราค่อยๆเดินไปตามทางโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รอเราอยู่เบื้องหน้าคืออะไร เส้นทางนำเราไปสู่ตีนผาหินที่มีบันไดทอดยาวสูงขึ้นไป เราตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ภาพของโรงศพ กองกระดูกและกะโหลกศีรษะมนุษย์เรียงรายอยู่ตลอดแนวหน้าผา อีกทั้งโรงไม้ที่พบมีลักษณะชัดเจนว่าก่อนหน้านี้ทำขึ้นอย่างวิจิตร แต่วันเวลาทำให้ผุพังลงและเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน
หลังจากที่ศพนะครับผ่านการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวโตราจาแล้วนะครับ ก็จะมีการเคลื่อนย้ายศพมาเก็บไว้ที่สุสานหินแห่งนี้ครับ
หลังพิธีศพเสร็จสิ้น ชาวโตราจาจะนำร่างของผู้ล่วงลับไปฝังตามวิถีโบราณที่สืบทอดกันมา ซึ่งมีสามวิธีด้วยกัน หนึ่ง คือนำโรงไปตั้งไว้ในถ้ำ สอง คือการเจาะผาหิน ซึ่งอาจต้องใช้เวลานานถึงหกเดือน เพื่อสร้างโพรงสำหรับตั้งโรงศพ และสาม คือการสร้างแท่นลอย เพื่อวางโรงศพไว้บนหน้าผา อีกความเชื่อหนึ่งก็คือการแกะสลักตาอูตาอู หรือหุ่นจำลองของผู้ล่วงลับขนาดเท่าคนจริง แล้วตั้งไว้ที่สุสาน เปรียบเหมือนการสร้างผู้พิทักษ์ที่คอยดูแลพื้นที่บริเวณสุสานนั่นเอง การเดินทางมาเยือนดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยตัดขาดจากโลกภายนอกครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเพื่อนบ้านมากขึ้น แต่ทีมงานทุกคนยังได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองเรื่องความตายที่แตกต่างออกไปอีกด้วย